เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่ง จะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องราวของ THAI SME-GP SME จะเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐได้อย่างไรเดี๋ยวคุยกันนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินนะครับรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียง2รางวัลเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อรายการแล้วก็ส่งคำตอบกลับมานะครับ ทาง Inbox เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในทุกเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเช่นกันเพื่อที่จะคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีแล้วก็จะมอบของขวัญพิเศษให้นะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่ เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงิน กับสลากออมสินพิเศษ1ปียูสลากนะครับซึ่งจะผู้ฝากจะ ซึ่งจะเปิดให้ออมเฉพาะผู้ที่มีอายุตั้งแต่7ขวบขึ้นไปแต่ไม่เกิน22ปีนะครับการออมก็ออมขั้นต่ำเพียง20บาทเท่านั้นซึ่งสลากเมื่อหมดอายุแล้วเนี่ยจะได้รับ ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.30 ต่อปีนะครับแล้วก็ระหว่างทาง ยังมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลเพื่อการศึกษามูลค่าเดือนละ9ล้านบาทอีกด้วยนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับ สลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับ ยุทธสลากซึ่งสลากนี้จะมีอายุ1ปีแล้วก็จะ เมื่อครบอายุ1ปีแล้วเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ย ร้อยละ 0.30 ต่อปีนะครับการออมก็ออมขั้นต่ำเพียง20บาทเท่านั้นแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมีสิทธิ์ที่ถูกรางวัลการศึกษามูลค่าเดือนละ9ล้านบาทด้วยกันนะครับ จะเปิดให้ออมเฉพาะผู้ที่มีอายุตั้งแต่7ขวบถึง22ปีเท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษ1ปียุทธสลากเนี่ยนะครับ จะเปิดให้ออมสำหรับผู้ที่มีอายุเท่าไหร่นะครับมีอายุเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็พิมพ์คำตอบลงใน Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนและเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนั้นจะมีระยะเวลาในการรับฝากนาน4เดือน ซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.36 นะครับหรือว่าเทียบเท่ากับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำที่ร้อยละ 1.60 ต่อปี ส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือน จะมีระยะเวลาในการรับฝากนาน 9 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย ธนาคารจะให้ร้อยละ 1.61 นะครับหรือถ้าเกิดเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ 1.89 ส่วนการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทนะครับสามารถเปิดบัญชีได้จะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็ออมผ่านธนาคารออมสินในทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ 31 มีนาคมนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือว่าทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะเพื่อ ให้ลูกค้าสามารถนำไปใช้ในการซื้อบ้านการซ่อมแซมการต่อเติมซ่อมแซมหรือว่าการรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับโดยช่วง 6 เดือนแรกในธนาคารมีโปรโมชั่นพิเศษเงินต้น1ล้านบาทชำระคืนเพียงเดือนละ 3,000 เท่านั้นนะครับแล้วก็ยังจะได้รับยังจะคิดดอกเบี้ยที่ร้อยละ 1.990 ต่อปีและนอกจากนี้ครับธนาคารยังจะช่วยสนับสนุนการค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ ค่าประเมินหลักทรัพย์นะครับสำหรับลูกค้าที่มีวงขอวงเงินสินเชื่อตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปโดยจะสนับสนุนให้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินรายละ 5,000 บาทนะครับสำหรับสินเชื่อเคหะนี้จะมีระยะเวลาการชำระคืนนาน 40 ปีด้วยการสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่ 15 เมษายนนี้นะครับหรือถ้าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อเพิ่มเติมก็ทาง GSB Contact Center ก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 ครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยโดยฝ่าย เมื่อเร็วๆนี้นะครับฝ่ายพัฒนาธุรกิจการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้ร่วมกับคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับจัดกิจกรรมร่วมกันเป็นการประกวดคลิปวิดีโอภายใต้แคมเปญที่ว่า MRTA Challenge เฟ้นหา Creator คนหน้าใหม่นะครับซึ่งจะเปิดโอกาสให้น้องๆและก็นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในเขตกรุงเทพมหานครและจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดที่ มีรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือ MRT สายสีม่วงให้บริการอยู่นะครับ ก็ขอเชิญชวนน้องๆร่วมกันประกวดคลิปวิดีโอภายใต้โจทย์ที่ว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงถูกใจวัย Gen Z Gen Z คือ Gen Z เนี่ยนะครับพร้อมกับจัดเวิร์กช็อปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผลิตคอนเทนต์ที่น่าสนใจให้กับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับเรื่องราวของ THAI SME-GP นะครับ SME จะเข้าสู่เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐได้อย่างไรพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็มาขยาย เรื่องที่เคยคุยกันหลายปีแล้วนะครับ เกี่ยวกับ การที่ส่งเสริมโอกาสให้กับ SME กับผู้ประกอบการ ทั้งประเทศเลยนะครับ ในโครงการที่เรียกว่าเร่งสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการผ่านโครงการ ที่เราเรียกว่า จัดซื้อเป็นคู่ค้ากับภาครัฐนะฮะผ่าน ระบบการจัดซื้อจัดจ้าง นะฮะซึ่งผมคิดว่า ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลายท่านก็คงติดตามการประชุม รายงานสดจากรัฐสภาซึ่งกำลังพิจารณางบประมาณอยู่นะครับ แล้วงบประมาณปีหนึ่งเนี่ยเราก็ มีการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยที่ SME สามารถเข้าถึงเนี่ย ประมาณร่วมประมาณล้านล้านบาททีเดียวนะครับถ้าสมมุติว่า
อืม
กระบวนการหรืองบประมาณนี้ เพิ่มโอกาสในการ ให้ผู้ประกอบการ SME นั้น สามารถเข้าจัดซื้อจัดจ้างได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มาก เมื่อปี 2563 ปลายปีนะครับครม.ประมาณเดือนกันยายนนะครับก็มีมติเรื่องนี้แล้วก็ประมาณเดือนธันวาก็ออกเขาเรียกประกาศของกรมบัญชีกลางนะครับที่จะเปิดโอกาสให้กับ SME นี่เขาเรียกมีแต้มต่อนะฮะแล้วก็ ในขณะนั้นเนี่ยยังตั้งที่เรียกว่าความมุ่งหมายที่อยากจะให้ SME เนี่ย ทั้งทั่วทุกจังหวัดเนี่ยเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ที่สามารถผ่านทาง แต่ละจังหวัดหรือแต่ละหน่วยงานในทุกภูมิภาคหรือทุกหน่วยงานของรัฐเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
30% แล้วถ้าใครที่เสนอราคาต่ำสุด ที่ไม่ใช่เป็น SME เนี่ย ก็สามารถมีแต้มต่อไม่เกิน 10% แต่ต้องไม่เกินงบประมาณนะครับ ของราคากลางของ กรมบัญชีกลางนะครับ แล้วคุณสมบัติก็ง่ายๆนะครับคือเพียงแต่ขึ้นทะเบียน เป็นผู้ประกอบการ SME ที่กรมบัญชีกลางและ เข้าไป เข้าแสดงความจำนงที่สสว.นะฮะคือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ แล้วก็เรียกว่าโครงการ SME GP GP นี่ย่อมาจาก Governance Procurement ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องแสดงความยินดีนะครับ ก็3ปีที่ผ่านมาเนี่ย มี SME เนี่ยเข้าไป ลงทะเบียนเนี่ย ไปแล้วไม่น้อยกว่า 150,000 รายดูเหมือนเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วยังน้อยเพราะว่าไม่ประมาณ
ครับ
5% เท่านั้นเองครับ
อืม
แล้วก็มีรายการที่จะเป็นสินค้า ที่ขึ้นทะเบียนด้วยนะครับเพราะต้องขึ้นทะเบียนทั้งตัวกิจการทั้งเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้นะครับต้องเรียนอย่างนี้แล้วก็ให้นำรายการสินค้ากับเขาเรียกว่าเหมือนแคตตาล็อกนะครับพร้อมกับบรรยายต่างๆเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปแล้วไม่น้อยกว่า 1,100,000 รายการด้วยกันนะครับถ้าพูดง่ายๆก็เกือบจะเป็นแคตตาล็อกใหญ่ๆของSME ทีเดียวนะครับก็ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อปี 2500 งบประมาณ เมื่อวันที่ 30 กันยายนปี 65 เนี่ย ผู้ประกอบการเนี่ย ทำได้จริงเนี่ยเข้าถึงมูลค่า 550,000 ล้านบาททีเดียวนะครับ โอ้ตัวเลขน่าสนใจมากนะครับก็ เรียนว่า มีส่วนแบ่งในการงบประมาณที่รัฐบาลจัดไว้ถึง45% ทีเดียวนะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยความมุ่งหมายเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 30% แต่ถ้าเทียบประเทศอื่นๆเนี่ยยังเยอะกว่านี้นะครับประเทศ อินเดียเนี่ยเกือบ50กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเรื่องนี้เนี่ยทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ของกระทรวงพาณิชย์ที่จะสนับสนุน ส่งเสริมให้ SME เนี่ยแข็งแรงนะครับผ่านระบบการจัดซื้อจัดจ้าง โดยให้สามารถนำเสนอ เขาเรียกว่า มีความเข้าใจเรื่องนี้อย่างจริงจังก็เลยจับมือร่วมกับกรมบัญชีกลาง ที่จะให้ผู้ประกอบการ ในภูมิภาคนะครับ ตระหนักและเข้าถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะดูเหมือน มีภาคที่รู้จัก น้อยที่สุดคือ โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย ไม่ถึง 40% คือประมาณ 39 ร้อยละ 39 เท่านั้น ทั้งที่ จังหวัดอื่นเนี่ยเกือบ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ10 ลำดับแรกที่ เข้าร่วมการจัดซื้อจัดจ้างมากก็คือ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อืม
ภูเก็ตเชียงราย ยะลากำแพงเพชรสตูลกระบี่ชุมพร แล้วก็ลำพูน ดังนั้นก็เลยเรื่องนี้ ทั้งสสวกรมบัญชีกลางแล้วก็กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดซื้อจัดจ้างของ ภาครัฐเนี่ยนะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับผู้ประกอบการ เดินสายกันนะครับเพื่ออบรม หลักสูตรที่เรียกว่า จะได้มีความเข้าใจกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะฮะเพื่อจะได้นำเสนอ ราคาหรือขึ้นทะเบียน กับสสวกับกรมบัญชีกลางได้อย่างถูกต้องแล้วก็กระตุ้นนะฮะผลักดัน เงินงบประมาณที่เป็นของพวกเรานะฮะประชาชน เพื่อดันกลับไปสู่ในระบบภูมิภาคให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครสนใจก็สามารถ เข้าไปดูใน เว็บไซต์ของสสวเองในโครงการเขาเรียก SME GP G นี่ Good นะ P คือ Police นะครับ หรือ เว็บไซต์ของ กรมพัฒนาธุรกิจนะครับ ที่เรียกว่าในมุมที่เรียกข่าวสารอัปเดตนะจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ก็ทั้งสองอันนี้จะมีคลิปวิดีโอเลยนะครับที่จัดทำ เพื่อให้คนเข้าใจในเวลาประมาณสัก 5-7 นาทีนะครับก็ ท่านผู้ประกอบการทั้งหลายที่ฟังรายการนี้ก็จะได้ เขาเรียกว่าช่วยโอกาสในการเพิ่มรายได้หรือสร้างกำไร เรื่องนี้เพราะว่า กำลังซื้อของภาครัฐนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญให้กับผู้ประกอบการกำลังใจ แล้วก็ ถ้าตัวเลขก็ไปดูอีกนะฮะมันก็มีสัดส่วนอันสำคัญเนี่ยเป็น SME รายที่เรียกว่าขนาดเล็กขนาดย่อมรวมอยู่ด้วยเพราะว่าการเสนอราคาเนี่ยรวมถึงการจัดซื้อจัดจ้างที่งบประมาณไม่เกิน 500,000 บาทนะครับแล้วก็จะต้องมีใช้วิธีก็เรียกว่าสืบราคา3รายก็สามารถ ใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างตามกระบวนการที่กรมบัญชีกลาง มีจดหมายเวียนไปถึงถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผมว่าจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการทุกคนได้มากเลยทีเดียว อีกอันหนึ่งที่เป็นตัวอย่างสำคัญที่ผมคิดว่า ผู้ประกอบการทั้งหลาย สามารถ ดำเนินการได้ก็จะมีของแถมอีกอันหนึ่งถ้าใครมีใช้วัตถุดิบที่เป็นภายในประเทศเนี่ยนะ ก็ขึ้นทะเบียนที่สภาอุตสาหกรรม เราเรียกว่า Made in Thailand นะครับจะได้แต้มต่ออีก 5% นะครับ
อืม
ก็พูดง่ายๆก็คือ ราคาต่ำสุดของผู้ประกอบการที่ไม่ใช่ SME เนี่ย ผู้ประกอบการที่เป็น SME นี่จะมีแต้มต่อได้ถึง 10% ของที่เป็น SME แล้ว 5% ที่เป็น เขาเรียกว่าขึ้นทะเบียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตภายในประเทศโดยใช้วัตถุดิบไม่น้อยกว่า60% เนี่ยก็จะได้แต้มต่ออีก 5% เป็น 15% ซึ่งอันนี้ ท่านไม่ต้องไปตัดราคาไม่ต้องไป แล้วก็มีเขาเรียกอะไรแฮนดี้แคปอะถ้าภาษากอล์ฟเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมว่า ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยก็จะสร้างโอกาสรายได้ตรงนี้ที่รัฐจัดหาได้ แล้วก็อีกประการหนึ่งการขึ้นทะเบียนเนี่ยก็บางคนบอกผมไม่มีนโยบายที่อยากจะไปซื้อ ค้าขายกับรัฐยุ่งยากนะแล้วต้องมีไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยไม่คุ้นเคย แต่การขึ้นทะเบียนกับสสวนั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นแคตตาล็อกของประเทศเลยทีเดียว
ครับ
นะก็มีรายการสินค้าเนี่ยท่านจะได้รู้ว่าคู่แข่งของท่านในจังหวัดเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่อย่างไร แล้วก็แคตตาล็อกสินค้าเนี่ย มันจะสามารถขยายต่อยอดไปยัง ที่รัฐบาลจะชวนที่เรียกว่าหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเนี่ย เข้ามาในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างด้วย แล้วก็กำลังจะขยายวงไปถึงบริษัทใหญ่ๆ นะครับที่อยู่ในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ด้วยก็สามารถใช้ ชุดข้อมูลนี้ที่เรียกว่า Open Data เนี่ยเรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านค้าขายอยู่บน เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มหรือข้อมูลบน เว็บไซต์ของ SME นั้นเนี่ยท่านก็จะมีตัวตนแล้วก็น่าเชื่อถือได้นะครับในกรณีที่ค้าขายกับต่างประเทศ เขาก็สามารถมาเปิดมาเช็คได้ว่าท่านเนี่ย ขึ้นทะเบียนแล้วก็เป็นคู่ค้า กับหน่วยงานรัฐเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถสร้างความมีตัวตนน่าเชื่อถือกับคู่ค้าที่อยู่ต่างประเทศได้ทีเดียวเป็นแคตตาล็อกสินค้าที่ผมคิดว่าถ้าท่านทำน่าสนใจก็สามารถดึงดูดใจให้กับคู่ค้าแล้วก็ดำเนินการต่างๆได้นะฮะก็ผมเลยเรียนว่าโอกาสอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นช่องทางทางดิจิทัล ที่จะขยาย ไปยังตลาดที่ท่านยังไม่เคย มาก่อนนะครับก็เลยเรียนว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ
อืมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็รวมถึงความมั่นอกมั่นใจในการที่จะเข้าถึงตรงนี้เนี่ยทำไงฮะคุณมงคลเนี่ย
ก็ผมว่าอันแรกเลย ตอนนี้เข้าไปที่สสวเลยนะครับสสวเนี่ยจะมี
ครับ
พอกดเข้าไปสสวเสร็จเนี่ยก็กดเข้าไปที่โครงการที่โครงการSME เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีการขีดแล้วก็ GP G ก็คือ Good กับ P ก็จะมีเขาเรียกหน้าที่มันเป็น ขึ้นมาในโครงการนี้นะเป็นเพจขึ้นมาแล้วท่านสามารถ เข้าไปในเรื่องของคู่มือหรือแนวทางปฏิบัติการขึ้นทะเบียน หรือการดำเนินการต่างๆในส่วนที่เกี่ยวข้องของกฎระเบียบ จดหมายเวียนอะไรต่างๆแล้วก็ปกติแล้วทางสสวเนี่ยจะมีการจัดเขาเรียกว่าสัมมนา จ้างผู้เชี่ยวชาญร่วมกับกรมบัญชีกลางกับกรมพัฒนาธุรกิจเนี่ย หลายหลายครั้งต่อปีนะครับเพื่อแล้วก็มีการถ่ายทอดทางออนไลน์ด้วยแล้วก็มีคลิปเก่าๆที่ได้ดำเนินการแล้วในปี 66 เนี่ย นะครับก็แล้วก็มีการ สัมภาษณ์กับผู้ประกอบการที่ไม่เคยค้าขายกับรัฐเลย แล้วก็ ไม่มีความเชื่อเลยว่าจะสามารถค้าขายกับหน่วยงานรัฐได้โดยที่ ไม่รู้จักใครกับส่วนใหญ่เขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผม
รู้จักใครเปล่าอะไรเงี้ยนะ
รู้จักใครเปล่าคุณมาทำอะไรอะไรยังไง
ครับ
ส่วนใหญ่ก็สามารถประสบความสำเร็จเรื่องนี้ได้นะครับ
อืม
ก็เลยเรียนว่าเป็นเรื่องที่เรื่องดีๆของนโยบายรัฐที่ผมคิดว่าเปิดโอกาสสร้างความเข้มแข็งให้กับพวกเราได้ด้วย จริงๆแล้วเรื่องนี้มัน ถ้าภาษาเขาเรียกเอาแสงสว่างเข้าส่งเนี่ยแมลงสาบก็หายไปได้นะครับ <laughs> แล้วก็มันสะอาดนะฮะแล้วก็ทุกคนถ้าเข้าไปแข่งเนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันกันมากขึ้นยิ่งถ้าท่านไม่เข้าไป
ครับ
ลงทะเบียนท่านไม่เอาแคตตาล็อกสินค้าหรือราคาเข้าไปก็ ข้อมูลหรือข่าวสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มันก็น้อยใช่ไหมมันก็ทำให้การจัดซื้อจัดจ้างนั้นไม่โปร่งใสไม่แข่งขันแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
มันแข่งขันเฉพาะ SME ด้วยกันแล้วก็ต้นทุนก็เท่าๆกันครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณมงคลครับขอบพระคุณครับ กับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับกับเรื่องราวของ THAI SME-GP ก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในสสวก็ได้นะครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการทำธุรกิจกับภาครัฐนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษ1ปียูทสลากนะครับซึ่งมีอายุ1ปีเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มีความประสงค์อยากจะให้เยาวชนเนี่ยได้มาร่วมออมเงินในรูปแบบของสลากออมสินนะครับการออมก็ออมขั้นต่ำเพียง20บาทเท่านั้นซึ่งเมื่ออายุสลากครบ1ปีแล้วเนี่ยนะครับยังจะได้ดอกเบี้ย ร้อยละ 0.30 ต่อปีซึ่งระหว่างทาง1ปีนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวม เดือนละ9ล้านบาทด้วยกันนะครับคำถามคือ คำว่าเยาวชนที่มีสิทธิ์จะออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ1ปีเนี่ย จะต้องมีอายุเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือมีอายุตั้งแต่7ขวบขึ้นไปแต่ไม่เกิน22ปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ